อ่านเพื่อวันที่ 215/365 โยบบทที่ 33 ถึงบทที่ 34 และลูกาบทที่ 24 หัวข้อ เอลีฮูต่อว่าโยบ โยบบทที่ 33 ท่านโยบ บัดนี้ขอฟังคำของข้าพเจ้า และขอเงี่ยหูฟังถ้อยคำทั้งสิ้นของข้าพเจ้า ดูเถิด ข้าพเจ้าเปิดปาก ลิ้นภายในปากก็พูด ถ้อยคำของข้าพเจ้าสำแดงความซื่อตรงแห่งจิตใจ และริมฝีปากของข้าพเจ้ารู้อะไรก็พูดออกมาอย่างจริงใจ พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างข้าพเจ้า และลมหายใจขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ให้ชีวิตแก่ข้าพเจ้า ถ้าท่านตอบได้ก็ตอบข้าพเจ้ามาสิ จงเรียบเรียงถ้อยคำของท่านต่อหน้าข้าพเจ้า เชิญเถอะ ดูเถิด ข้าพเจ้ากับท่านก็ไม่ต่างกันเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พระองค์ทรงปั้นข้าพเจ้าจากดินเช่นกัน ดูเถิด อย่าให้ความกลัวข้าพเจ้าทำให้ท่านตกใจ ข้าพเจ้าจะไม่กดดันท่านหนักไป แน่ละ ท่านพูดให้ข้าพเจ้าฟัง และข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำของท่าน ท่านว่าข้าสะอาด ปราศจากการละเมิด ข้าบริสุทธิ์ ไม่มีความผิดในข้าเลย ดูเถิด พระองค์ทรงหาเรื่องข้า พระองค์ทรงนับข้าเป็นศัตรูของพระองค์ พระองค์ทรงเอาเท้าของข้าใส่ขื่อไว้ และทรงเฝ้าดูทางทั้งสิ้นของข้า ดูเถิด ในเรื่องนี้ท่านผิด ข้าพเจ้าจะตอบท่าน พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ ไฉนท่านจึงสู้คดีกับพระองค์ โดยกล่าวว่าพระองค์ไม่ทรงตอบถ้อยคำของมนุษย์เลย เพราะพระเจ้าตรัสวิธีหนึ่ง สองวิธี แต่มนุษย์ไม่รับรู้ ในความฝัน ในนิมิตกลางคืน เมื่อคนหลับสนิท เมื่อเขาเคลิบเคลิ้มอยู่บนที่นอนของเขา แล้วพระองค์ทรงเบิกหูของมนุษย์ และประทับตาคำเตือนพวกเขา เพื่อจะหันมนุษย์กลับจากกิจการชั่ว และตัดความเย่อหยิ่งออกเสียจากมนุษย์ พระองค์ทรงยึดตัวเขาไว้จากหลุมมรณะ และยึดชีวิตเขาไว้จากการพินาศด้วยดาบ มนุษย์ถูกตีสอนด้วยความเจ็บปวดบนที่นอน และด้วยความปวดร้าวเสมอไปในกระดูก ชีวิตของเขาจึงเบื่ออาหาร และจิตใจก็เบื่อของกินเลิศรส เนื้อของเขาซูบโทรมลงมาก จนมองไม่เห็นกระดูกของเขา ซึ่งแลไม่เห็นนั้นก็โผล่ออกมา วิญญาณของเขาเข้าไปใกล้หลุมมรณะ และชีวิตของเขาเข้าไปใกล้ผู้ที่นำความตายมา ถ้ามีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาเพื่อเขา เป็นผู้หนึ่งจากจำนวนพันที่จะเป็นตัวแทนให้เขา เพื่อแถลงแก่มนุษย์ว่าเขาซื่อตรง และทูตนั้นกรุณาเขาทูลว่า ขอทรงช่วยเขาให้พ้นจากการลงไปยังหลุมมรณะ ข้าพระองค์พบค่าไถ่แล้ว ขอให้เนื้อของเขาอ่อนกว่าเนื้อเด็ก ขอให้เขากลับมามีกำลังเหมือนครั้งยังหนุ่ม คนนั้นจึงอธิษฐานต่อพระเจ้า และพระองค์พอพระทัยเขา เขาเข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยความชื่นบาน แล้วพระองค์ทรงให้มนุษย์กลับสู่สภาพความชอบธรรม และเขาร้องเพลงต่อหน้าประชาชนกล่าวว่า ข้าได้ทำบาปและเห็นผิดเป็นชอบ แต่ข้ามิได้ถูกพระองค์ลงโทษ พระองค์ทรงไถ่วิญญาณจิตของข้าให้พ้นจากการลงไปสู่หลุมมรณะ และชีวิตของข้าจะเห็นความสว่าง ดูเถิด พระเจ้าทรงทำสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นกับมนุษย์2 ครั้ง3 ครั้ง เพื่อจะนำวิญญาณเขากลับมาจากหลุมมรณะ เพื่อให้เขาเห็นความสว่างแห่งชีวิต ท่านโยบ ขอตั้งใจฟังข้าพเจ้า ขอเงียบ และข้าพเจ้าจะพูด ถ้าท่านมีอะไรพูด ก็ตอบข้าพเจ้ามาเถอะ พูดสิ เพราะข้าพเจ้าปรารถนาจะแก้คดีให้ท่าน ถ้าไม่มีก็ขอฟังข้าพเจ้า ขอเงียบ และข้าพเจ้าจะสอนปัญญาแก่ท่าน หัวข้อ เอลีฮูประกาศว่าพระเจ้ายุติธรรม โยบบทที่ 34 เอลีฮูพูดต่อไปว่า ท่านทั้งหลายผู้มีปัญญาขอฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า ท่านผู้มีความรู้ขอเงี่ยหูฟังข้าพเจ้า เพราะหูก็ตรวจสอบถ้อยคำ อย่างลิ้นลิ้มรสอาหาร ขอให้เราเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ขอให้เราเรียนรู้ในหมู่เราว่าอะไรดี เพราะโยบกล่าวว่าข้าเป็นคนชอบธรรม แต่พระเจ้าทรงเอาความยุติธรรมของข้าไป แม้ข้าชอบธรรม แต่ข้าก็ถูกนับเป็นคนโกหก แผลของข้ารักษาไม่หาย แม้ว่าข้าไม่มีการละเมิดเลย ผู้ใดเล่าจะเหมือนโยบ ผู้ดื่มความเหยียดหยามเหมือนดื่มน้ำ ผู้เข้าสังคมกับคนทำชั่ว และเดินไปกับคนอธรรม เพราะท่านได้กล่าวว่าไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่มนุษย์เราที่จะปีติยินดีในพระเจ้า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายผู้มีความเข้าใจขอฟังข้าพเจ้า เมินเสียเถิดที่พระเจ้าจะทรงทำการอธรรม และที่องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะทรงทำผิด เพราะพระเจ้าทรงสนองมนุษย์ตามการกระทำของเขา และทรงให้เกิดแก่เขาตามวิถีของเขา แน่ทีเดียวพระเจ้าจะไม่ทรงทำชั่ว และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะไม่ทรงบิดเบือนความยุติธรรม ผู้ใดแต่งตั้งให้พระองค์ปกครองโลก ผู้ใดมอบทั้งพิภพแก่พระองค์ ถ้าพระองค์ตั้งพระทัยและทรงรวบรวมวิญญาณกับลมหายใจของพระองค์กลับสู่พระองค์ เนื้อหนังทั้งสิ้นก็จะพินาศไปด้วยกัน และมนุษย์ก็จะกลับไปเป็นผงคลีดิน ถ้าท่านมีความเข้าใจขอฟังข้อนี้ ขอฟังเสียงถ้อยคำของข้าพเจ้า ผู้ที่เกลียดชังความยุติธรรมจะได้ปกครองหรือ ท่านจะประณามพระผู้ชอบธรรมและทรงอานุภาพหรือ ท่านจะประณามพระผู้ตรัสแก่พระราชาว่าเจ้าผู้ไร้ค่า และแก่เจ้านายทั้งหลายว่าเจ้าผู้อธรรม ผู้ไม่ทรงมีอคติเข้าข้างเจ้านาย และไม่เห็นแก่หน้าคนมั่งคั่งมากกว่าคนยากจน เพราะเขาทุกคนเป็นผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์หรือ สักครู่เดียวเขาทั้งหลายก็ตาย เวลากลางคืน ประชาชนตัวสั่นและตายไป และผู้มีอำนาจก็ถูกเอาไปเสีย มิใช่ด้วยมือมนุษย์ เพราะพระเนตรของพระองค์เฝ้าดูทางของคน พระองค์ทรงเห็นทุกย่างเท้าของเขา ไม่มีที่มืดครึ้มหรือมืดทึบ ซึ่งคนชั่วจะซ่อนได้ เพราะพระองค์ไม่ทรงกำหนดเวลาแก่ผู้ใดให้เข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อรับการพิพากษา พระองค์ทรงสังหารผู้มีอำนาจโดยไม่ต้องสอบสวน และทรงตั้งคนอื่นไว้แทน ดังนั้นด้วยทรงทราบกิจการของเขาทั้งหลายแล้ว จึงทรงคว่ำเขาเสียในกลางคืน เขาก็แหลกไป พระองค์ทรงตีเขาทั้งหลายเพราะความอธรรมของเขาต่อหน้าต่อตามนุษย์ เพราะว่าเขาทั้งหลายหันจากการติดตามพระองค์ และไม่ใส่ใจพระมรรคาของพระองค์เลย เป็นเหตุให้เสียงร้องของคนยากจนมาถึงพระองค์ และพระองค์ทรงฟังเสียงร้องของผู้ทุกข์ยาก เมื่อพระองค์ทรงนิ่ง ผู้ใดจะกล่าวโทษพระองค์ได้ เมื่อพระองค์ซ่อนพระพักตร์ผู้ใดจะเห็นพระองค์ได้ ไม่ว่าเป็นประชาชาติหรือบุคคล เพื่อว่าคนชั่วจะไม่ได้ครอบครอง และเขาจะไม่วางกับดักประชาชน เพราะมีผู้ใดร้องทูลพระเจ้าแล้วหรือว่า ข้าพระองค์ถูกตีสอนแล้ว ข้าพระองค์จะไม่ทำผิดอีก ขอทรงสอนข้าพระองค์ถึงสิ่งที่ข้าพระองค์มองไม่เห็น ถ้าข้าพระองค์ทำชั่ว ข้าพระองค์ก็จะไม่ทำอีก พระองค์จะทรงสนองท่านอย่างเหมาะสม เพราะท่านปฏิเสธหรือ เพราะท่านเองต้องเลือก ไม่ใช่ข้าพเจ้า ดังนั้นท่านรู้อะไรก็บอกมาเถิด คนทั้งหลายที่เข้าใจจะพูดกับข้าพเจ้า คือคนมีปัญญาที่ฟังข้าพเจ้า จะพูดว่า โยบพูดอย่างไม่มีความรู้ ถ้อยคำของเขาไม่มีความเข้าใจลึกซึ้งเลย อยากจะให้โยบถูกทดลองต่อไปถึงที่สุด เพราะว่าเขาตอบเหมือนอย่างคนอธรรม เพราะเขาเพิ่มการละเมิดเข้ากับบาปของเขา เขาตบมือเย้ยอยู่ท่ามกลางเรา และทวีถ้อยคำของเขากล่าวร้ายพระเจ้า หัวข้อการคืนพระชน ลูกาบทที่ 24 ตั้งแต่เช้ามืดของวันอาทิตย์ พวกผู้หญิงก็นำเครื่องหอมที่จัดเตรียมไว้มาถึงอุโมงค์ พวกนางพบว่าก้อนหินกลิ้งออกจากปากอุโมงค์แล้ว และเมื่อเข้าไปหาก็ไม่พบพระศพของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะกำลังฉงนสนเท่เพราะเหตุการณ์นั้น นี่แน่ มีชายสองคนยืนอยู่ใกล้พวกนาง เครื่องนุ่งห่มแพรวพราวจนพร่าตา ผู้หญิงเหล่านั้นก็หวาดกลัวและซบหน้าลงถึงดิน ชายสองคนนั้นจึงพูดกับพวกนางว่า พวกท่านแสวงหาคนเป็นในพวกคนตายทำไม พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว จงระลึกถึงคำที่พระองค์ตรัสกับพวกท่านขณะที่พระองค์ยังอยู่ในแคว้นกาลิลีว่า บุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของพวกคนบาป และจะต้องถูกตรึงที่กางเขน และวันที่3จะเป็นขึ้นมาใหม่ พวกนางจึงระลึกถึงพระดำรัสของพระองค์ เมื่อกลับจากอุโมงค์แล้ว พวกนางก็เล่าเหตุการณ์นี้ทั้งหมดแก่สาวก11คนและคนอื่นๆด้วย คนที่เล่าเหตุการณ์เหล่านั้นแก่พวกอัครทูตคือ มารีชาวมักดาลา โยอันนา มารีมารดาของยากอบ และผู้หญิงคนอื่นๆที่อยู่กับพวกนาง แต่พวกอัครทูตไม่เชื่อ เห็นว่าเป็นคำเหลวไหล แต่เปโตรลุกขึ้น วิ่งไปที่อุโมงค์ เมื่อก้มลงมองดูก็เห็นแต่ผ้าป่านเท่านั้น จึงกลับไปด้วยความประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น หัวข้อ การเดินทางไปเอมมาอูส ในวันนั้นเองมีสาวก2คนเดินทางไปหมู่บ้านชื่อเอมมาอูส ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณ 11 กิโลเมตร เขาสนทนากันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่กำลังสนทนาซักถามกันอยู่ พระเยซูก็เสด็จเข้ามาใกล้ดำเนินด้วยกัน แต่ตาของเขาทั้งสองถูกปิดกั้นทำให้จำพระองค์ไม่ได้ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่า ระหว่างทางที่เดินมานี่ ท่านโต้ตอบกันเรื่องอะไร เขาก็หยุดยืน หน้าตาโศกเศร้า คนที่ชื่อเคลโอปัสทูลถามพระองค์ว่า ท่านเป็นแขกเมืองในกรุงเยรูซาเล็มเพียงคนเดียวหรือที่ไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่าเหตุการณ์อะไร เขาจึงตอบพระองค์ว่าเหตุการณ์เรื่องเยซูชาวนาซาเรตผู้เผยพระวจนะที่มีฤทธิเดชในกิจการและถ้อยคำต่อพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าประชาชน พวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกผู้นำของเรามอบตัวท่านไว้ให้ถูกลงโทษถึงตาย และตรึงท่านที่กางเขน แต่เรามีความหวังว่าท่านจะเป็นผู้นั้นที่มาไถ่ชนชาติอิสราเอล ยิ่งไปกว่านั้น วันนี้เป็นวันที่3แล้ว ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น มีผู้หญิงบางคนในพวกเราที่ทำให้เราประหลาดใจ พวกนางไปที่อุโมงค์เมื่อเวลาเช้ามืด แต่ไม่พบศพของท่าน จึงมาเล่าว่าเห็นนิมิตเป็นทูตสวรรค์ และทูตสวรรค์นั้นบอกว่าท่านผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ บางคนในเราจึงไปที่อุโมงค์ และพบเหมือนที่ผู้หญิงเหล่านั้นบอก แต่เขาไม่เห็นท่านเยซู พระองค์จึงตรัสกับสองคนนั้นว่า โอ้ คนโง่เขลาจะมีใจเฉื่อยช้าในการเชื่อถ้อยคำซึ่งพวกผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้นั้น พระคริสต์จำเป็นต้องทนทุกข์อย่างนั้นแล้ว จึงเข้าในพระสิริของพระองค์ไม่ใช่หรือ แล้วพระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ที่เล็งถึงพระองค์ทุกข้อให้เขาฟัง เริ่มต้นตั้งแต่โมเสสและบรรดาผู้เผยพระวจนะทั้งหมด เมื่อมาใกล้หมู่บ้านที่จะไปนั้น พระองค์ทรงทำทีว่าจะเสด็จเลยไป เขาทั้งสองจึงคะยั้นคะยอพระองค์ว่า เชิญท่านมาพักด้วยกันเถิด เพราะจวนจะใกล้เวลาค่ำและจะหมดวันอยู่แล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไปพักอยู่กับเขา เมื่อประทับที่โต๊ะอาหารกับพวกเขา พระองค์ทรงหยิบขนมปังขอพระพร แล้วทรงหักส่งให้เขา ตาของเขาทั้งสองก็เปิดออก และเขาก็จำพระองค์ได้ และพระองค์ก็อันตรธานไปจากเขา เขาจึงพูดกันว่าใจเรารุ่มร้อนภายในเมื่อพระองค์ตรัสถามทาง และเมื่อทรงอธิบายพระคัมภีร์ให้เราฟังไม่ใช่หรือ เขาทั้งสองก็ลุกขึ้นในเวลานั้น แล้วกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็ม และพบว่าพวกสาวก11คนชุมนุมกันอยู่พร้อมกับพรรคพวกกำลังพูดกันว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้นมาแล้วจริงๆ และทรงปรากฏแก่ซีโมน สองคนนั้นจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทาง และเรื่องที่เขารู้จักพระองค์โดยการหักขนมปังนั้น หัวข้อการทรงปรากฏต่อพวกสาวก ระหว่างที่พวกเขากำลังพูดเรื่องนี้อยู่ พระองค์เสด็จมาและทรงยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาและตรัสกับเขาว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พวกเขาต่างตื่นตกใจหวาดกลัวคิดว่าเห็นผี พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายวุ่นวายใจทำไม เพราะอะไรท่านจึงเกิดความคิดสงสัยขึ้นในใจ จงดูที่มือและเท้าของเราว่าเป็นเราเอง จงคลำตัวเราดู เพราะว่าผีไม่มีเนื้อและกระดูกเหมือนอย่างที่พวกท่านเห็นว่าเรามี เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงสำแดงพระหัตถ์และพระบาทให้เขาเห็น เมื่อพวกเขายังไม่ค่อยเชื่อเพราะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างเหลือเชื่อ และกำลังประหลาดใจอยู่นั้น พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่าที่นี่มีอะไรกินบ้างไหม พวกเขาก็เอาปลาย่างชิ้นหนึ่งมาให้พระองค์ พระองค์ทรงรับมาเสวยต่อหน้าพวกเขา พระองค์ตรัสกับเขาว่า นี่เป็นถ้อยคำของเรา ซึ่งเราบอกไว้กับท่านทั้งหลายขณะที่เรายังอยู่กับท่านว่า บรรดาถ้อยคำที่เขียนไว้ในหมวดธรรมบัญญัติของโมเสส ในหมวดผู้เผยพระวจนะ และในหมวดเพลงสดุดีที่กล่าวถึงเรานั้น จำเป็นต้องสำเร็จ แล้วพระองค์ทรงช่วยให้ใจของพวกเขาสว่าง เพื่อจะได้เข้าใจพระคัมภีร์ พระองค์ตรัสกับเขาว่า มีถ้อยคำเขียนไว้อย่างนั้นว่า พระคริสต์จะต้องทนทุกข์ และเป็นขึ้นจากตายในวันที่3และจะต้องประกาศทั่วทุกประชาชาติในพระนามของพระองค์เรื่องการกลับใจใหม่ เพื่อการยกบาป โดยเริ่มต้นที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกท่านเองก็เป็นพยานถึงสิ่งเหล่านี้ นี่แน่ เราจะส่งสิ่งที่พระบิดาของเราทรงสัญญานั้นลงมาเหนือท่าน แต่ท่านทั้งหลายจงคอยอยู่ในกรุง จนกว่าท่านจะสวมด้วยฤทธิเดชที่มาจากเบื้องบน หัวข้อ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระองค์จึงพาพวกเขาออกไปจนถึงหมู่บ้านเบธานี และยกพระหัตถ์ทั้งสองอวยพรเขา ขณะที่ทรงอวยพรอยู่นั้น พระองค์เสด็จจากพวกเขาไป และพระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ พวกเขาจึงนมัสการพระองค์ แล้วกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มด้วยความยินดีอย่างยิ่ง และอยู่ในพระวิหารทุกวัน สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณครับ